เอ๊ะโอ้ รู้สึกว่าอัปเดตใหม่รอบนี้ของ map Grow a Garden จะมีเอ่อของเข้ามาค่อนข้างที่เยอะนะ เพราะว่าในส่วนของร้านเออ shop egg เนี่ยก็คือมีสอง flame ที่เข้ามา แล้วก็ไอร้าน shop ตรงนู้นก็มีไอในสอง seed ใหม่เข้ามาเหมือนกัน แต่ว่าเป็น seed ของไอ tier สองนะทุกคน seed ใหม่ tier สองนี่มีอยู่สองผลมั้งที่เข้ามา แต่ว่าอืมมันต้องใช้เหรียญนั่นน่ะเหรียญอ่า garden นะทุกคน คือเราต้องไปทำ quest ตรงนู้นแล้วก็ยังไงดีเหมือนต้องใช้เงินน่ะเงินประมาณหนึ่ง trillion แต่ตอนนี้คือพี่ยังไม่มีไงเอาไว้ก่อนแล้วกันแล้วก็ที่สองอัปเดตใหม่ตรงนี้เหมือนจะมี fairy world เข้ามาทุกคน ก็คือทุกๆเอ่อสามสิบนาทีเขาจะมี fairy world เข้ามา แล้วก็ขณะนั้นเหมือนมันจะมีอ่า fairy ตัวเล็กให้เราเก็บ แล้วก็มี quest ให้เราทำอะไรประมาณนี้ เก็บให้ครบประมาณสักสามร้อยตัวแล้วเราก็สามารถซื้อของในอ่า fairy world ได้ แต่ตอนนี้คือพี่เก็บได้ประมาณ สามสี่ อ่ะอืมน้อยมากเลย แล้วก็ตรงนี้มีที่ craft สองอัน มีที่ craft net หนึ่งแล้วก็ gatling หนึ่งที่ปักหนึ่งแล้วก็อันนี้อะไร summon หมายถึงว่า summon fairy เหรอ อันนี้เอาไว้ก่อนแล้วกัน แล้วก็อันนี้เป็นเอ่อ fairy wave เหมือนจะมี fairy ออกมาทุก wave ใช่ไหมแล้วก็อันนี้เป็นอะไรเป็น key เหรอ อันนี้พี่ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะเหมือนจะเป็น mutate หรือมั้ง แล้วก็อันนี้เป็น fairy wave เหมือนเดิมทุกคน เหมือนจะเป็นการ craft แบบ stack กันไหม อันนี้คือใช้ fairy jar หนึ่งแล้วก็เอ่อ sprinkle godly หนึ่งแล้วก็ใช้เงินประมาณสองล้านห้า fairy jar คือให้เราทำการ craft ไอ้เจ้า net มาก่อน แล้วก็ให้ไปจับ fairy ตาม map อะไรประมาณนี้ เราถึงจะได้ fairy jar มาแป๊บหนึ่งนี่ fairy jar พี่มีอยู่ สามสิบ เหมือนเป็นการ craft stack กันทุกคน อันนี้พอ craft เสร็จปุ๊บก็นี่มา craft นี้ เอานี้มา craft นี้ craft ไปเรื่อยๆ โอเค ส่วนตรงนี้น่าจะมีกล่องเข้ามาใหม่เป็นชีสมีผลไม้สามมีสัตว์เลี้ยงสามจะ phoenix เอออันนี้ craft seed pack craft egg craft กล่อง อ่ะ มีประมาณนี้ทุกคน อันนี้ใช้อะไร mushroom เหรอ อันนี้ glowthorn โอเค น่าจะ craft ง่ายอยู่ ไม่เป็นไรหรอก แล้วก็ quest นี้เหมือนเดิมไหมมี reward มาด้วยหรือเปล่า reward reward อ่า เหมือนเดิมทุกคน ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลย อ่ะ ประมาณนี้ในส่วนอัปเดตใหม่ แล้วก็ต้องรออีกประมาณกี่นาทีครับ อีกสิบนาทีอีเวนต์ถึงจะมาอ่ะรอก่อนแล้วกันทุกคน อีกไม่นาน อ่ะโอเค มาแล้วเหลือเก้านาทีทุกคน โอ้เร็วจัด อ่ะอยู่ไหนครับ ตรงนี้เป็นทางออก เอ่อ ตอนนี้คือพี่เก็บได้สามแล้วเป็นนะพี่ขอไอใส่ fairy ครับก่อน อ่ะ อ่ะ ใส่ออไปเลย fairy jar โอเคหนึ่งร้อยเลยเหรอครับพี่ โอ้ไม่เยอะไปหน่อยเออฮะอ่า ส่วนตัวนี้เป็นร้านค้า seed ใช่ไหม มันมีอะไรบ้างอ่ะ มี seed pack หนึ่งทุกคน แล้วก็อันนี้เป็น seed สองอันสองแบบโหน่าสนใจอ่ะ อือฮึอ่ะ เอาไว้ก่อนแล้วกัน แป๊บหนึ่ง fairy มันหลุด ขออนุญาตเก็บแป๊บหนึ่งนะ แล้วก็ตรงนี้คืออะไร cosmetic ของตกแต่งเออ ไม่จำเป็นหรอกมั้ง ของตกแต่งอ่ะ อันต้องใช้ fairy ทั้งหมดเก้าสิบตัว อ่า เดี๋ยวค่อยแล้วกันนะ คือตอนนี้ค่อยๆทำทุกคนจำนวนมันเยอะ อ่ะเก็บมา อันนี้คืออะไร เป็นเพกเพกมีอะไรบ้างอ่ะค่อยซื้อเหรอ มี egg หนึ่งฟองสัตว์เลี้ยงสอง แล้วก็ pet shard หนึ่งโอ้แปดร้อยโอ้ อ่ะมีแค่นี้ใช่ไหมที่เข้ามาที่เป็นร้านค้าใช่โอเคทุกคนหมดแล้วตอนนี้คือพี่เก็บได้สี่สิบเดี๋ยวรอก่อนแล้วกันมันต้องเก็บ fairy เป็นร้อยตัวเลยอ่ะทุกคนมันถึงจะเออสามารถซื้อของได้อ่ะอันนี้เก็บมาอือเดี๋ยวไปลงนะถ้าเป็นเพกเอ่อตัวท้ายไอ้มันชื่ออะไรโอ้โหไอ้เจ้าเดรกใช้หกร้อยเลยเหรอมันไม่เยอะเกินไปหน่อยเหรอวะอืมเดี๋ยวค่อยเอาไว้ก่อนแล้วกันทุกคนคือมันใช้เวลาเก็บค่อนข้างที่นานอัปเดตน่าจะมีประมาณนะมั้งทุกคนน่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแหละแล้วก็เดี๋ยวเป็นงานกลับไปก่อนเดี๋ยวพี่เปิดกล่อง chest ใหม่หน่อยแล้วกันมันมี seed ใหม่ทั้งหมดสามแบบใช่ไหมเปิดมาทุกคนอืมขอสัตว์เลี้ยงหน่อยก็ดีนะฟรึบอืมไม่ legend หรอ legend โอเคเอ้ยมันอยู่ระดับกลางไหมถ้าจำไม่ผิดใช่ปะใช่อืมโอเคโอเคโอเคเอ้ยแล้วมันเป็นต้นหนามมันดิประเด็นโอ้โห ของชอบของพี่เลยอะน้องอ่ะเปิดอีก ของท้ายเอ๊ะอะไรปะแหลกอะไรไปฟรึบชรูมเห็ดเหรอเห็ดหูหนูตัวละครมันทำอะไรได้วะแป๊บนึงนะพี่ขออนุญาตดูก่อนความสามารถน้องเห็ดตัวนี้นะคือในระยะสิบห้า stud เขาจะทำให้เอ่อไซส์หรือว่าขนาดของไอ อ่าต้นไม้เนี่ยใหญ่ขึ้น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า คูณไซส์อ่าแต่ว่าต้องอยู่ในตระกูลแบบพวกเอ่อพวกเห็ดนะพวกนี้ไหมอันนี้พี่ก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันอะแต่ว่าหลักๆก็คือถ้าสมมติเราปลูกเห็ดปุ๊บก็คือมันจะมีความใหญ่มากทุกคนก็คือใหญ่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดคือสามร้อยเหรอสามร้อยนี่คืออะไรวะ max เหรออันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันอะประมาณนี้ทุกคนเหมือนเมื่อกี้พี่ได้ผลไม้มาใหม่หนึ่งผลใช่ไหมนี่ทุกคนไอ้เจ้าเอ่อไพรส์ไพละแคนไหม ไพละแคนเป็นต้นหนามเหรอน่าสนใจขออนุญาตปลูกหน่อยแล้วกันคลิปนี้ไหนๆก็ไม่มีอะไรทำแล้วอ่าเดี๋ยวนี่ออกก่อนมันน่าอยู่ในตระกูลเห็ดละมั้งไอ้ต้นเนี้ยแต่มันเป็นต้นหนามนะเอาวางมาก่อนแล้วกันอ่าโอเคเอาตัวแล้วเหรอเฮ้ยอ่าเก็บรอบเดียวแล้วหายไปไหมเนี่ย หรือยังไงทำไมถึงออกเป็นหน่ออย่างนี้อืม หรือว่านี่คือรากเอาเคโตแล้วเหรอฮะ <laughs> ไอ้โตเร็วจังวะอันนี้เอออันนี้ผลไหมเหมือนจะเป็นผลแป๊บหนึ่งพี่ขออนุญาตดูก่อนไม่ใช่ทุกคนไม่ใช่ผลอ่ะเดี๋ยวพี่เอาเจ้าเม่นออกมาก่อนเนี่ยเจ้าเม่นเจ้าเม่นเจ้าเม่นเอาออกมาเลยผลหนามนี่แหละของช่องพี่น้องเอ้ยของรักเลยอ่ะ เม่นทั้งหมดเจ็ดตัวแล้วก็เดี๋ยวเอาไทรเซราทอปอีกหนึ่งตัวแล้วกันเดี๋ยวรอก่อนแต่ตอนนี้ไม่เห็นวี่แววของก้านหรือกิ่งมันออกผลยังไงวะ เฮ้ยโอ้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 เฮ้ยอยู่ดีๆก็โตอ่า อันนี้ก็ต้นเออทำไมไม่เล็กจังวะ <laughs> เออเอาโอเคโอเคนี่คืออ่าไปทางหน้าพี่ขออนุญาตย้ายก่อนอ๋อ เฮ้ยแต่ว่ามันเหมือนเป็นเอ่อเป็นเป็นโดรมไหมเนี่ย เฮ้ยแต่เออมันก็สวยนะ แบบเป็นโดมทางเข้าอ่ะทุกคนอือฮึอือฮึโอเคโตแล้วหนึ่งอ่ะเดี๋ยวค่อยเก็บพี่ขอเออไม่ต้องเอาไทรเซราทอปมาแหละแต่ว่าเดี๋ยวใช้สปริงเกอร์แทนทุกคนสปริงเกอร์อ่ะปัก master เข้าไปแล้วก็เอา godly หนึ่ง advanced basic อ่ะประมาณนี้แล้วก็ย้ายมาไว้ตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บอืมรดน้ำเอาทุกคนแค่รดน้ำก็น่าจะใหญ่เอ๊ะทำไมต้นนี้มันดูบางๆวะขอต้นหนักประมาณสักห้าสิบกิโลได้ปะมันพอจะถึงไหม เฮ้ยโอ้โอเค อื มใหญ่ไหมมันมันใหญ่ยังวะมันดูเหมือนยังไม่ใหญ่นะอ่าเดี๋ยวเก็บไปก่อนมันต้องมีใหญ่กว่านี้ทุกคนเมื่อกี้เท่าไหร่เมื่อกี้เท่าไหร่ครับขอดูหน่อยสิอันนี้อันนี้คือสามสิบสี่แฮะเฮ้ยอีกนิดเดียวเกือบใหญ่แล้วอีกนิดนึงพี่ว่ามันต้องมีถึงร้อยบ้างแหละขอสักร้อยหนึ่งอ่าเดี๋ยวถ้าสมมติเราใช้ไอ้ไอ้เจ้าเอออะไรวะไอ้เจ้าเห็ดอ่ะเห็ดมาหนึ่งตัวมันน่าจะอยู่ในตระกูลเดียวกันทุกคนพี่ว่านะโตช้าได้ไม่ทันกินนะบอกก่อน เฮ้ย อืมโอเคมันก็ยังไม่ใหญ่อยู่ดีแฮะเอ๊ะเมื่อกี้เท่าไหร่อันนี้ยี่สิบหกเว้ยทำไมมันเล็กกว่าเนี่ยทำไมมันถึงใหญ่ได้แค่นี้วะมีใหญ่กว่านี้ไหมขอสักห้าสิบอะมันพอจะได้ไหม เอ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ย เฮ้ยอยู่ดีก็แผ่นดินไหว เฮ้ยโอ้โอเคเฮ้ยต้นนี้น่าจะหนักเออประมาณสักห้าสิบไหมจากที่พี่เดาโอ้สี่สิบสามอืมใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะ ขาดนิดนึงอ่ะอีกนิดนึงได้ไหมอะไรวะนี่แผ่นดินไหวเหรออืมไอ้ไอ้แต่ว่าห้าสิบมันก็เออมันก็น่าจะไม่ถึงแม่อ่าเดี๋ยวพี่ลองสักรอบเหมือนกันสมมติรอบนี้มันใหญ่ไม่พอเดี๋ยวพี่พอละ เอ๊ะสำหรับใครนะที่กำลังมองหาแหล่งรวมสินค้าต่างๆเนี่ย เช่นสัตว์เลี้ยงตัวละครหรือ Robux พี่แนะนำเว็บนี้เลย Bew PaKorn ทางเว็บไซต์นะมีระบบให้เลือกซื้อไอเทมหรือตัวละครต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Toilet Tower Defense หรือ Grow a Garden นะ และยังมีสินค้าจาก map อื่นๆอีกมากมาย รวมถึงระบบการเติม Robux อีกด้วย สำหรับใครที่สนใจนะสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เฮ้ยโอเคอืมยังไงก็เกินห้าสิบทุกคน <laughs> ผลนี้ขนาดนี้เออเท่าไหร่วะอันนี้คือสี่สิบดูสี่สิบก้านยังไม่ใหญ่เท่ากันเลยโอ้ <laughs> อ่าถือว่าสวยประสบความสำเร็จจัดเลย อ่ะประมาณนี้ทุกคนในส่วนของอัปเดตใหม่งั้นก็สำหรับคลิปนี้ไม่ได้ฮะ สวยไหมฮะ